ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงความลับของพญายมราช ทำไมท่านถึงรู้ว่ามนุษย์เรานี้ไปทำกรรมหรือทำบุญอะไรมาบ้าง ฉันจะเฉลยความลับของพญายมราชให้ฟัง ว่าทำไมเขารู้ว่าโยมไปทำกรรมไปทำบุญอะไรมา ไปทำเลวทำชั่วอะไรมา เขาไม่ได้มีอะไรเลย เขารู้ได้อย่างไร โยมบอกหน่อยสิ ก็ใจยังไงล่ะ โยมน่ะโกหกอะไรก็ไม่ได้ ปกปิดอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าโยมปกปิดคนทั้งโลก แม้จะปกปิดดาวอื่นได้ แต่โยมปกปิดใจตัวเองไม่ได้ ถ้าโยมปิดใจตัวเองไม่ได้ แสดงว่าใจของโยมทั้งหลายทั้งปวง มีประตูอีกหนึ่งประตู ที่ยังมีคนเข้าไปดูใจโยม หรือดูข้อมูลได้ นี่แหละ เขาถึงรู้หมดว่าโยมไปทำอะไรมา เพราะหนึ่งมนุษย์นั้นหลอกตัวเองไม่ได้ มีคนเดียว อาการเดียว สภาวะเดียว ที่หลอกตัวเองได้ คือคนบ้า คนอื่นหลอกไม่ได้ เพราะว่าคนบ้านั้น เขามีสารณะของเขาเอง เขามีโลกของเขาเอง แต่โยมทั้งหลาย ยังยึดโลกใบนี้อยู่ คนบ้าจึงไม่สนใจใคร เพราะเขามีโลกของเขาใหม่แล้ว เขาหลุดโลกนั่นเอง หลุดจากแรงดึงดูด แรงเหวี่ยงแห่งอารมณ์ แห่งโลกธรรมทั้งแปด เขาจึงไม่สนใจว่าใครเขาว่าบ้าหรือดี แต่ประโยชน์ของคนบ้าก็มีนะ ถ้าคนดีๆใช้เป็นจะได้ประโยชน์มาก ดังนั้นถ้าโยมทำตัวบ้าบ้างก็ดี คนที่รู้ตัวว่าบ้า แต่มีสตินั้นเรียกว่าไม่ได้บ้า แต่ใช้ประโยชน์จากคนบ้าให้เป็นประโยชน์ แล้วโยมจะได้รู้ว่าในโลกนี้คนบ้าจริงหรือไม่จริงเป็นอย่างไร ดังนั้นโยมต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าใจของโยมนั้นมีช่องโหว่ พญามัจจุราชเขาจึงรู้ได้ เขาเอาใจโยมน่ะ เมื่อลงไปแล้วเป็นจิตดวงวิญญาณ นี้เล่าถึงยมโลกนะ ว่าโยมกำลังจะตกลงไปในนรกแล้ว เมื่อเราลงไปแล้วเป็นดวงจิตดวงวิญญาณ ตัวรู้กับเชื้อบุญ เชื้อกรรม มันไปด้วยบุญด้วยกุศล เมื่อมันไปด้วยบุญด้วยกุศล มันก็ไปด้วยสองอย่างนี้ ด้วยจิตนั้นพาไป ตอนแรกเมื่อเกิดกับกายสังขาร ใจนั้นมันนำทาง ไม่ใช่จิตนำทาง แต่พอตายแล้ว จิตนำทาง ก็ตอนที่มีอยู่ มีกายสังขารน่ะ ใจมันนำ เพราะใจเป็นประธาน เพราะใจไปยึดติดในกายสังขาร แต่พอไม่มีกายสังขารแล้ว จิตไม่ต้องอาศัยอะไร จิตอาศัยบุญกุศลอย่างเดียว ตอนนี้จิตนำทาง เห็นไหม ต่างกันไหม เมื่อนำทางแล้วตอนนี้มันต้องดูว่านำทางไปไหน ไอ้ใจเมื่อก่อนมันทำอะไรไว้ ถ้ามันทำดีมาก จิตมันก็ดึงไป มันก็มีแรงดึงไป เพราะอะไร เพราะบุญมันหนุนไป แต่ถ้าทำกรรมชั่วมากล่ะ จิตอยากไปเสวยดี คิดดี แต่กรรมมันทำไว้ มันไปไม่ได้หรอก พอไปไม่ได้ จิตตัวนี้มันเป็นยังไง มันก็ต้องตกนรกหมกไหม ก็จิตสุดท้ายมันเศร้าหมองแล้ว ทำอย่างไรล่ะตอนนี้ จึงได้บอกว่าเมื่อมันไปถึงที่ที่เขาต้องรายงานตัว ห้องบุญห้องบาปแล้ว อ้าว ไปเข้าห้องบาปก่อน บุญค่อยเก็บไว้ก่อน ไปเข้าห้องบาป ตัวบุญเขาไม่พูดถึงนะ เขาพูดถึงแต่ตัวบาป หนี้เก่าอย่างเดียวเลย มีแต่กรรม ไปทำอะไรมา มันก็ขึ้นกรรมหมด นี่เขาเรียกว่าบัญชีเสีย เข้าใจไหม เขาเรียกว่าบัญชีเสีย เคยเรียนไหม บัญชีเสีย มันขึ้นมาหมด เสร็จแล้วเข้าไปห้องบุญต่อ บุญก็ขึ้นมาอย่างเดียวเลย นี่เขาเรียกว่ารายได้กำไร เกิดเป็นคนแล้วทำดี เรียกว่ากำไร เกิดเป็นคนทำชั่ว ไอ้นั่นเรียกขาดทุน เรียกว่าเจ๊กขาดทุน เรามาดูต้นทุนบุญ ต้นทุนบุญน่ะ ทำบุญดีลิบเลย เห็นไหม ยอดขึ้นไปดีเลยทีนี้ ก็ต้องดูแบบนั้น ดังนั้นสิ่งที่โยมทำไว้ มันไม่ได้ไปไหนเลย ทีนี้จิตน่ะ เป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้ต้องหา ก็รับฟังไปโดยดี เดี๋ยวเขาจะประกาศผลว่าสิ่งที่ทำมาเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องยอมรับชะตากรรมอย่างนั้น ดังนั้นที่เขาให้โยมเกิดมานั้น เขาให้โยมเกิดมาแก้ตัวแก้ไขใหม่ ให้มากอบโกยในบุญกุศลความดี แต่มนุษย์เมื่อลุ่มหลงแล้ว มันก็กลับกัน กอบโกยกลับกัน เห็นไหม อย่างที่บอก เมื่อโยมมีแต่ตัวมาไม่มีอะไร เกิดมาแม้กระทั่งเด็กน้อย ยังต้องกำมือมา แสดงว่าโยมเกิดมาก็มีกรรมมาแล้ว แล้วทำไมโยมไปไม่เห็นกรรมเลย พอตายแล้วแบกกันหมด เพราะรู้แล้วว่ามันเอาอะไรไปไม่ได้ มันก็เลยต้องยึดไม่ได้ แม้อยากจะเอาไปก็เอาไปไม่ได้ แม้ฟันปลอมก็เอาไปไม่ได้ จึงบอกว่าเมื่อตอนที่โยมเกิดมาแล้วมีกายสังขารใจเป็นประธานนั้นเรียกว่าโยมเป็นประธานโยมเป็นห้างร้านบริษัทของตัวเองมีสิทธิ์คุมบังเหียนตัวเองแต่โยมไปเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ใช่สารณะมาเป็นที่ยึดหลักเป็นสารณะนี่เขาเรียกว่าความโง่ความหลงความอวดดีถือดีนี่เรียกว่าความขลาดเขลา ทีนี้เมื่อโยมเข้าใจแบบนี้แล้วให้โยมเลือกเสียใหม่ที่คิดไม่ดีก็ให้คิดเสียใหม่คิดปรามาสศีลก็คิดเสียใหม่โยมต้องรู้แน่นอนว่าตายไปโยมต้องเจออย่างที่ฉันบอกแน่นอนเพราะฉันยกขึ้นมาให้เห็นว่ามันเป็นเช่นนี้แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆโอกาสโยมยังมีถ้าโยมยังมีลมหายใจเพียงลมหายใจเพียงขณะจิตเดียวถ้าโยมระลึกได้ในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วแห่งความไม่เที่ยงแห่งหลักแห่งศาสนาแห่งทางเดินแห่งมรรคเพียงโยมเข้าใจทางเดินโยมก็ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าถึงอย่างไร โยมต้องมีศรัทธาเสียก่อนถ้าโยมเข้าถึงบอกว่าเข้าถึงแต่โยมไม่มีศรัทธานั่นไม่เรียกว่าถึงมันถึงแค่ปากมันต้องถึงที่ใจเพราะใจมันเป็นประธานเขาส่งเอกสารไม่ถึงประธานประธานไม่อ่านเป็นโมฆะมันเกาะเกี่ยวเป็นบุญไม่ได้อย่ามาอ้างว่าฉันเคยศรัทธานั่นเรียกว่ามุสาไม่ถึงศีลด้วยซ้ำเห็นไหมพอไปถึงข้างล่างแล้วทุกอย่างเป็นธรรมหมดอ้างอะไรไม่ได้เพราะการกระทำมันบ่งบอกความจริงใจมันสู้การกระทำไม่ได้จำเอาไว้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ